ทิพยประกันชีวิต ให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆ ด้วยประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือน หรือรับรายปีก็ได้ สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปี จนอายุครบ 59 หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบ และใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท สมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ และทิปไลฟ์คอนแทคเซ็นเตอร์ 02-118-5555 ประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 เพื่อความสุขทุกช่วงเวลา ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง